สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสี ในส่วนของ อี พี นี้แม่ค้ามาแบ่งไม้โบราณไม้มีชื่อ ไม้ด่างไม้ป้ายในส่วนของกระถาง สี่ นิ้ว ให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกนะคะ ทั้งหมดจะอยู่ในส่วนของกระถาง สี่ นิ้ว เราแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทย ก่อนการไปดูหน้าไม้แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีค่าจัดส่งแบบโอน คุณลูกค้าสะดวกแบบโอนเหมาเหมาจะทำการสั่งซื้อกี่กระถาง มีค่าจัดส่งที่ ห้าสิบบาท กรณีคุณลูกค้าสะดวกแบบเก็บเงินปลายทาง มีค่าขนส่งแบบเหมาเหมาที่ เจ็ดสิบบาท ในส่วนของพื้นที่ห่างไกล อัญญาบอนสีก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบสอง แม่ค้าก็ยังคงคัดเลือกหน้าไม้ เป็นในส่วนของไม้ผ่านะคะ นำมาแบ่งปันให้อีก เช่นเคย สนใจบอนสีสายพันธุ์ไหนนะคะ ยังไงก็สามารถจับจองหรือว่าทักทายสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็จะเป็นทั้งไลน์ สามารถนะคะ ทักทายรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ กรณีช่วงนี้ต้องขออภัยนะคะ เนื่องจากว่าเรามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของการจะขยายสวนนะคะ ย้ายร้านเนาะ คุณพ่อค้าเองก็อาจจะไม่ได้อยู่ร้านนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการไปดูแลก่อสร้างในส่วนของสวนใหม่ที่เรากำลังจะย้ายนะคะ ให้เสร็จก่อนปีใหม่นี้ ก็อาจจะมีทั้งเสียงรถเสียงเครื่องจักร หรือว่าอยู่บนพื้นที่สูงนะคะ ก็อาจจะรับโทรศัพท์ได้ไม่ทัน หรือว่าก็อาจจะช่วงนี้อาจจะติดขัดนิดหน่อยนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วย ไว้เคลียร์เรื่องสวนใหม่เสร็จนะคะ พื้นที่หรือว่าการโยกย้ายลงตัวส่วนนั้นเราก็นะคะ ติดต่อได้สะดวกเช่นเคย กรณีนะคะ เร่งด่วนเบอร์สำรองแม่ค้าก็จะมีในส่วนของเบอร์ส่วนตัวแม่ค้าเองนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า สอง เบอร์นี้ก็โทรสอบถามนะคะ หรือว่าจับจองต้นไม้ได้เช่นกัน แต่บางทีก็อาจจะนะคะ ติดในส่วนของเนื่องจากว่าแม่ค้าต้องไปรับไปส่งนะคะ น้องอัญญา หรือว่าช่วงเย็นนะคะ ระหว่างบ่ายสามเนี่ยก็จะมีไปรับไปเรียนพิเศษด้วยนะคะ ช่วงบางทีขับรถ เอ่อ ขับรถในเมืองนะคะ รถเยอะหรือว่าถนนตอกซอกซอยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะรับโทรศัพท์ได้ไม่สะดวกสักเท่าไหร่ แม่ค้าห่างหายไปหลายวันนะคะ มีคุณพ่อค้ามาช่วยในส่วนของการอัดคลิปแล้วก็ลงคลิปให้ เนื่องจากว่าเป็นหวัดลงคอนะคะ เสียงหายเลย เสียงหายไม่สามารถที่จะพูดหรือว่า ลงคลิปให้ได้นะคะ คุณพ่อค้าเขาก็ มาช่วย เดี๋ยวยังไงเราไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถางกันเลยจ้ะ ส่วนนี้แม่ค้าก็จะหยิบให้ดูนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้ว นี่เลยปลายมาครบมากๆนะคะ ต้นโตๆล้นๆกระถาง นพเก้าแม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ เดี๋ยวแม่ค้าคัดรัตนรุ่งเรืองนะคะ เอามาแบ่งปันให้ที่สามกระถาง กรณี รัตนรุ่งเรืองแม่ค้าจะยกให้ดูทีละกระถางนะคะ ราคาเดียวกันกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ให้ดูกระถางแรกนะคะ หน้าไม้สวยๆประมาณนี้ กระถางที่หนึ่งรัตนรุ่งเรืองในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นกระถางที่สองนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้เลยนะคะ รัตนรุ่งเรืองกระถางที่สองในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะ กระถางที่สาม นะคะ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นหนุมานประสานกาย ชุดนี้แม่ค้านำมาจัดโปรให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หน้าไม้ก็จะประมาณนี้ มีความป้ายสวยๆนะคะนำมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ของทางอัญญาบอนสีนะคะ ไซส์ โตๆนะคะ ล้นกระถางสี่แล้ว หน้าไม้ประมาณนี้นะคะสำหรับหนุมานประสานกาย ในส่วนของราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของนะคะ แม่ค้าผ่ามาจากดาดานพรัตน์นะคะ ป้ายสวยเนาะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ กรณีที่ยังไม่เปิดป้ายมาให้เห็น ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในนามของทิพวารี ให้กันที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะ บอนใบกลมใบมันแล้วก็เงามากๆ มีชื่อว่าสำเภาทองเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ย ใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรง ให้ดูที่เฉดสีนะคะ สำเภาทองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของตับเดือนนะคะ เป็นหนึ่งใน ตับเดือนที่หลายๆท่านก็อาจจะนะคะ ตามหาหรือว่าสะสมให้ครบอยู่ มีชื่อว่าเดือนมีนาคม เป็นลักษณะบอนใบกลมนะคะ ให้ดูพื้นใบ ให้ดูจุดให้ดูเส้นเนาะ เดือนมีนาคมแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กรณีวิจิตรจินดานะคะปลายสวยๆประมาณนี้เป็นบอนโบราณนะคะเลี้ยงง่ายโตไว วิจิตรจินดาแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ สำหรับวิจิตรจินดาสายลุ้นนะคะผ่าจากแม่เดียวกันเลยนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด วิจิตรจินดาสายลุ้นแม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของมนเทียนทองนะคะเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้ว มนเทียนทองรุ่นนี้แม่ค้าเหลือไม่ถึงห้ากระถาง ให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนี่เลย มนเทียนทองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ ต้นนี้นะคะเป็นหนึ่งในตระกูลยักษ์มีชื่อว่าพญาพิเภกนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด โตมากๆแล้วนะคะ พญาพิเภกแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนายทองเหม็นนะคะใบดกใบหนาเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยลักษณะใบเขาจะสวยแล้วก็เด่นมากๆนายทองเหม็นแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต้นนี้จะเป็นบอนด่างนะคะมีชื่อว่ามงกุฎจักรพรรดิ นี่เลยเขาก็จะมีความด่างเหลืองด่างขาวนะคะ ด่างชมพู ชมพูของเขาก็จะสีคล้ายๆน้ำหมากนะคะก็จะประมาณนี้เนาะสวยกันคนละรูปแบบนะคะมงกุฎจักรพรรดิแม่ค้ามีโปรให้อยู่กระถางละห้าสิบบาทสำหรับโปรเดือนพฤศจิกายนจ้ะ แม่ค้าขออนุญาตแทรกด้วยลูกไม้ด่างนะคะเผื่อหลายๆท่านยังคงสะสมแล้วก็ตามหาลูกไม้ก็คือไม้ที่ยังไม่มีชื่อเพาะมาจากเมล็ดของบอนสีอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วนะคะ ต้นนี้จะมีทั้งความด่างเหลืองแล้วก็ด่างขาวสะดือแดงนะคะให้ดูหน้าไม้ นี่เลย ใบใหม่ของเขาด่างกระจายนะคะประมาณนี้เนาะ หลายๆท่านนะคะก็ยังคงชื่นชอบในส่วนของลูกไม้เนื่องจากว่า ได้ลุ้นอยู่ตลอดเวลา เป็นลูกไม้ด่างกระถางที่หนึ่งให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้เป็นลูกไม้ด่างกระถางที่สองนะคะให้ดูลักษณะการเปิดด่าง มีฮาร์ป ประมาณนี้นะคะด่างแล้วก็เสริมด้วย จุดสีชมพูกระจายทั่วใบ ลูกไม้ด่างกระถางที่สองในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ลูกไม้ใบไผ่นะคะสะกิดด่าง เปิดด่างประมาณนี้นะคะใน สำหรับสายที่ชอบบอนใบไผ่ อ่ะก็ฝากไปเลี้ยงไปลุ้นๆลูกไม้ใบไผ่ด่างกระถางที่สามให้กันที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะ คุ้งวิมานเป็นบอนใบกลมใบดกใบหนา เขาจะมีความด่างสวยๆนะคะเดี๋ยวยังไงแม่ค้าจะขึ้นรูปตัวเต็มไว้ให้ดู คุ้งวิมานแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละเก้าสิบบาทจ้ะ หนุมานประสานกายสายลุ้นๆนะคะต้นโตๆล้นๆกระถางสี่นิ้ว ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาท กรณีสามกระถางหนึ่งร้อยคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อรวมกันได้ในทุกๆสายพันธุ์รวมกันได้กับลูกไม้นะคะไม้เมล็ดที่ทางอัญญาบอนสีได้ลงเอาไว้ให้ทำการคัดเลือกหน้าไม้รวมกันได้ด้วยนะคะค่าขนส่งจะคิดต่อหนึ่งรอบของการจัดส่งเท่านั้นนะคะสั่งซื้อจะมากจะน้อยนะคะใกล้ๆยังไงจะส่งให้ทั่วประเทศ หนุมานประสานกายสายลุ้นสามสิบห้าบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นณเมืองนนแผลงนะคะณเมืองนนแผลงต้นนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทมีต้นเดียวนะคะสนใจก็แจ้งมาได้ณเมืองนนแผลงในราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลวงปู่หินนะคะบอนใบกลมเนาะ เป็นหนึ่งในตับเกจิอาจารย์นะคะ หลวงปู่หินแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละเก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของอัปสรสวรรค์นะคะ รุ่นนี้พอตเดียวกันตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณสี่กระถางสุดท้ายให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดนะคะแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้ก็จะเป็นในส่วนของปราสาททองนะคะ โทนสีจะ สดสดแดงเข้มๆใบมันเงากระดูกจะคมชัด เป็นไม้ฟอร์มภูมิเตี้ยนะคะยิ่งโตจะยิ่งสวยปราสาททองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่านางพญานะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ต้นโตๆล้นๆกระถางสี่นิ้วมีความป้ายสวยๆ นางพญาแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละเก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าโพแก้วนะคะเป็นบอนโบราณเนาะลักษณะเป็นบอนโชว์กระดูก พื้นใบนะคะจะเป็นออกสีขาวอมชมพูนะคะโทนสีประมาณนี้กระดูกจะเป็นสีเขียวเข้มยิ่งโตกระดูกเขาก็จะยิ่งตัดกับสีพื้นใบสวยมากๆให้ดูพื้นใบให้ดูนะคะลักษณะของทรงใบ โพแก้วไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนโบราณนะคะมีชื่อว่านาคินเทวราชให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด นี่เลยนาคินเทวราชแม่ค้าแบ่งปันที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของสีฤกษ์งามนะคะเป็นไม้ รุ่นเดียวกันผ่าจากแม่เดียวกันแม่ค้าคัดมาให้ทั้งหมดหกกระถางสีฤกษ์งามแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นนะคะสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะคะเป็นหนึ่งในตับเรือเนาะให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูขนาดแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละเก้าสิบบาทตอนนี้แม่ค้าเหลือสามกระถางนะคะสำหรับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ รุ่นใหม่ยังไม่ได้ทำการผ่านะคะก็อาจจะผ่าในช่วง หลังหน้าหนาวไปเลยเนื่องจากว่าหัวเขามีขนาดเล็กมากๆนะคะหัวไม่ได้โตเท่าไหร่เนาะไซส์นี้ฟอร์มนี้เรือสุพรรณหงส์ให้ที่ราคากระถางละเก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นบอนใบกลมเป็นหนึ่งในตับเกจิอาจารย์นะคะค่อนข้างจะ มีแบ่งปันน้อยในตลาดของบอนสีนะคะ แม่ค้าเองก็ทำจำนวนได้ไม่เยอะเนาะให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะมีชื่อว่าหลวงปู่แหวนโตเต็มที่โตเต็มวัยเนี่ยเขาจะสวยมากๆนะคะ มีแบ่งแค่ หกกระถางสำหรับหลวงปู่แหวนเนื่องจากว่าอย่างที่แจ้งไปนะคะผ่าหัวของเขามีขนาดที่เล็กมากๆผ่าได้ไม่เยอะนะคะแม่ค้าก็มีตั้งแม่เก็บไว้ทำนะคะในรุ่นต่อๆไป หลวงปู่แหวนไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของอินทรชิตหน้าทองนะคะยักษ์อินทรชิตเนาะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดนะคะไซส์ประมาณนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของบอนใบกลมนะคะพื้นใบสีชมพูจุดแดงเข้มๆใบดกใบหนานะคะการใบแข็งแรงมีชื่อว่าขุมทอง ชื่อดีเป็นมงคลมากๆนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ประมาณนี้ขุมทองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะเสียงแม่ค้าก็อาจจะอู้อี้อู้อี้หน่อยนะคะก็ต้องกราบขออภัยด้วยขุมทองนะคะให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาท ช่วงนี้ลมแรงนะคะนี่เวลาแม่ค้าอัดคลิปอยู่นี่คือลมแรงมากๆสแลนปลิวนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงกลางวันก็อาจจะร้อนระอุร้อนอบอ้าวเนาะพอตกตอนเย็นๆนะคะ ลมหนาวก็เริ่มพัดเข้ามาแล้ว กระถางนี้จะเป็นในส่วนของพญาดำรงราชานุภาพนะคะให้ดูหน้าไม้ใบมันเงาประมาณนี้ให้ดูขนาด พระยาดำรงราชานุภาพแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุสามณีนะคะใบดกใบหนาเป็นไม้ที่กัดสีช้าแต่พอเวลากัดสีเนี่ยรับรองสวยถูกใจคนเลี้ยงแน่นอนนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาด อุสามณีแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของบอนใบกลมนะคะมีชื่อว่าทรัพย์เจริญให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดนะคะ ประมาณนี้ทรัพย์เจริญแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของพรหมพิมานนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ต้นโตล้นกระถางสี่นิ้วแล้วนะคะจริงๆแล้วไซส์ในแต่ละสายพันธุ์นี้สามารถขยับเป็นหกนิ้วหรือว่าแปดนิ้วได้แล้วนะคะ แต่ว่าทางอัญญาบอนสียังไม่ได้ทำการขยับ เปลี่ยนเป็นไซส์ขนาดกระถางเนื่องจากว่าถ้าอยู่ในกระถางสี่นิ้วยังแบ่งปันให้ในราคาเบาๆได้นะคะกรณีที่ทำการ up size นะคะกระถางหกกระถางแปดราคาก็อาจจะขยับนะคะตามในส่วนของ ไซส์ของต้นไม้นะคะหรือว่าไซส์ขนาดกระถาง ให้ดูขนาดละกันเนาะทั้งหมดอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วเราแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยขนาดที่เห็นนี่ก็สามารถนะคะเปลี่ยนถ่ายเป็นกระถางหกหรือว่ากระถางแปดได้แล้วแต่อย่าลืมว่าก่อนการเปลี่ยนพักต้นไม้ไว้ที่บ้านคุณลูกค้านะคะอย่างต่ำสักสามวันและมีบางกรณีนะคะพี่ๆปนก็อาจจะนำส่งต้นไม้นะคะไปที่บ้านคุณลูกค้าช่วงกลางวันช่วงบ่ายทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะ การจัดส่งต้นไม้เราอบแก้วครอบไปก็เหมือนกันอยู่ในตู้อบเคลื่อนที่นะคะขอให้ทำการแกะออกจากแก้วที่ครอบ ช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะถ้าไปแกะในช่วงที่แดดแรงๆนะคะหรือว่าแกะในห้องแอร์เขาก็อาจจะเหี่ยวเฉาหรือว่าสะดุดได้นะคะยังไงก็แกะเสร็จแล้วแช่น้ำเอาไว้นะคะข้ามคืนได้ยิ่งดีเนาะพักต้นไม้ไว้สักสามวันพรหมพิมานนะคะ ให้กันที่ราคากระถางละแปดสิบบาท กระถางนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบญจรงค์น้ำทองนะคะลมแรงแล้วเนาะบางทีต้นไม้นะคะนี่เลย ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันในส่วนของเบญจรงค์น้ำทองแม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละ หนึ่งร้อยบาทจ้ะ หน้าไม้ประมาณนี้จ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของรักเอยนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า รัตนสินนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดต้นโตๆล้นๆกระถางสี่นิ้ว รัตนสินแม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตับวันนะคะเป็นบอนใบกลมมีชื่อว่าวันพฤหัสบดีนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรงในส่วนของวันพฤหัสบดี แม่ค้าแบ่งปันที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะวันพฤหัสบดีของสวนอัญญาบอนสียังไงก็ฝากหลายๆท่านนะคะไปเลี้ยงไปดูแลด้วยเนาะเนื่องจากว่าต้นแม่ที่แม่ค้านำมาผ่าหรือว่าแม่ค้าเก็บเอาไว้ จะเป็นต้นแม่ที่เขาติดด่างนะคะแม่ค้าจะให้ดูในกรณีที่ เขาด่างนะคะผ่ามาจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะผ่าไปเขาจะมีความด่างประมาณนี้ ยิ่งโตก็จะยิ่งสวยกรณีพฤหัสบดีที่เปิดด่างมาแล้วนะคะแม่ค้าไม่ได้จำหน่ายตอนนี้แม่ค้าก็ยังคงเก็บเนื่องจากว่าต้นแม่ของเขาตอนที่แม่ค้าผ่าเนี่ยเขายุบแล้วก็หายไป ก็ยังคงนะคะเก็บ เอาไปตั้งแม่แล้วก็เพื่อที่จะผ่าขยายแบ่งปันให้อีกรอบนึงนะคะ กรณีราคาเจ็ดสิบบาทก็จะเป็นตัวพฤหัสบดีที่ ยังไม่เปิดด่างเนาะแต่ว่าผ่าจากแม่เดียวกันนะคะแบ่งปัน แบ่งปันไปให้หลายๆท่านได้ทำการเลี้ยงแล้วก็ลุ้นๆนะคะเสียงแม่ค้าก็อาจจะอู้อี้อู้อี้เนาะขออภัยด้วยนะคะ กระถางนี้เป็นนางรากสดเทวีนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ปลายสวยๆแบบนี้เลยนางรากสดเทวีแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของวังพิกุลนะคะผู้ผสมโดยอาจารย์ปอเนาะเป็นไม้ใหม่ไม้แร่นะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด วังพิกุลแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าพญามุจรินนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดทำจำนวนได้ค่อนข้างน้อยนะคะเนื่องจากว่าอายุ เลยหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยขนาดของหัวเขาจะไม่ใหญ่มากนะคะ กัดสีมาแล้วสวยมากๆพญามุจรินแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของมณีนารานะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด มณีนาราแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้มีชื่อว่าสีวิเชียรบุรีนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะเป็นบอนโชกระดูกได้สวยมากๆ กระถางนี้มีชื่อว่าพลายจันทร์นะคะเป็นบอนป้ายเป็นหนึ่งในตับขุนช้างขุนแผน ให้ดูขนาดนะคะให้ดูไซส์เนาะ พลายจันทร์แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นรัตนรุ่งโรจน์สายลุ้นๆนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาด แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยจ้ากระถางนี้จะมีชื่อว่านายเมืองนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรง ในเมืองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นสุดปรารถนานะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด กัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ ใบดกใบหนามากๆ สุดปรารถนา แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูนะคะ ระหว่างวันคือช่วงนี้อากาศร้อนระอุก็จะมีการเปิดสปริงเกอร์นะคะ เห็นกันไหมเอ่ยนะคะ มีการพรมน้ำให้กับใบบอนสีนะคะ วันละครั้งเนาะ ก็จะประมาณนู้นนะคะ กระถางนี้ก็จะเป็นบอนใบกลมนะคะ ใบหนามากๆ มีชื่อว่าเรียกทรัพย์ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูเส้นกระดูกค่ะ ทั้งสีทั้งลายมาครบหมดแล้ว เรียกทรัพย์แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของมัคควานรังสรรค์นะคะ มีความป้ายสวยๆแบบนี้เลย หลายๆท่านที่ยังคงตามหาแล้วก็สะสมอยู่นะคะ หน้าไม้ก็จะประมาณนี้ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นมงคลทรัพย์ใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรงมากๆนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดต้นโตโตมงคลทรัพย์แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนางกิรินีเทวีนะคะ ต้นโตมากๆแล้ว แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะคะบอนใบหอกเนาะ มีชื่อว่าเก๋อจันนะคะ เริ่มกัดสีกัดลายแล้วนะคะ สีกำลังมาเนาะ เก๋อจันแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้า กระถางนี้ก็จะเป็นนะคะ หงดารุณกัดสีกัดลายมาแล้ว ให้ดูขนาดต้นโตๆล้นๆกระถางสี่นิ้วนะคะ หงดารุณแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ โทนสีเข้มๆ มีชื่อว่าพระอินทร์แปลงกายนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้า ส่วนนี้ก็จะเป็นราหูอมจันทร์นะคะ เริ่มกัดลายมาแล้ว สีแล้วก็ลวดลายนะคะ มาแล้วเนาะ ต้นโตๆล้นๆกระถางสี่นิ้วนะคะ ราหูอมจันทร์แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเพชรไพรีนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ประมาณนี้เพชรไพรีแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้า มุมนี้ก็จะเป็นบอนใบกลมนะคะ มีชื่อว่าเดือนกันยายน ให้ดูหน้าไม้ให้ดูเส้นกระดูก ต้นโตมากๆแล้ว เดือนกันยายนแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้นะคะ จะเป็นตุ๊กแกก้านดำเนาะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบอนใบดกใบหนานะคะ ใบมันเงา มีชื่อว่าตุลาการ นี่เลยให้ดูหน้าไม้นะคะ ตุลาการแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ มุมนี้ก็จะเป็นหงสุวรรณนะคะ กระถางสี่นิ้วเนาะ หงสุวรรณแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ มุมนี้ต้นโตมากๆแล้วเป็นพญานาคราช ให้ดูสีให้ดูลาย สีมาครบหมดแล้ว พญานาคราชแม่ค้ามีแบ่งปันที่กระถางละหกสิบบาทนะคะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณเท่านี้เนาะ ไม่ถึง สิบกระถางนะคะ รุ่นนี้แล้วก็ชุดนี้ในราคาแบ่งปันที่หกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ มีชื่อว่าเต่าเรียกทรัพย์ ลักษณะ ใบของเขาจะคล้ายๆนะคะ กระดองเต่าเนาะ ต้นโตๆล้นๆกระถางสี่นิ้วเต่าเรียกทรัพย์แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ เป็นบอนกาบ โทนออกสีแดงๆนะคะ ตัวเต็มที่ตัวเต็มวัยเขาจะมีความคล้ายลูกไฟเนาะ มีชื่อว่า สีสมบูรณ์นะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพชรมณฑลที่แม่ค้ามีจัดโปรให้อยู่นะคะ เพชรมณฑลให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้า แม่ค้าพามาดูมุมนี้นะคะ มุมนี้ก็จะเป็นวิจิตรจินดาที่เขาไม่ป้ายนะคะ ที่แม่ค้าแบ่งให้อยู่ที่กระถางละสามสิบห้าบาทนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นมหาเศรษฐีมีความ เอ่อปะปายประมาณนี้นะคะ แบ่งให้ที่ราคากระถางละสี่สิบบาท มุมนี้จะเป็นวันศุกร์นะคะ ใบกลมๆตรงนู้นนะคะ ให้ที่ราคากระถางละ เจ็ดสิบบาท มาดูกันที่ต้นนี้นะคะ เป็นไม้เก่าเนาะ มีชื่อว่าคมขวัญเขียวนะคะ นี่เลยหน้าไม้ประมาณนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาท ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงตาเมืองค่ะ หลวงตาเมืองสายลุ้นๆเนาะ โตมากๆนะคะ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของพญาขอมดำนะคะ ยิ่งโตจะยิ่งดำใบยิ่งมันยิ่งเงา แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ แปดสิบบาทจ้า มุมนี้จะเป็นนพเก้านะคะ นพเก้าสายลุ้น แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นองค์หญิงอนัญญาพนาวันสายลุ้นเนาะสายลุ้นนี่แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ สามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ในส่วนของ อัญญาบอนสีนะคะ อี พี นี้แม่ค้าขออนุญาตจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เนื่องจากว่าเสียงเริ่ม ไม่ไปแล้ว ก็ต้อง ขอบพระคุณนะคะลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่ให้ความเอ็นดูเนาะ รับต้นไม้ของทางอัญญาบอนสีไปเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สวัสดีจ้า